ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็ รับชมสูตร คำนวณก็เป็นสูตร แต้มรวม 2 ตัวล่างนะครับ 6 ตัวเลข ประจำงวดวันที่ 16/9/68 ใน YouTube ครั้งที่ 9 นะครับสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่ ลงให้ได้รับชมเป็นระยะเวลานานนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าจะออก 31 ก็คือแต้ม 4 นะครับ ซึ่งสูตรของเราก็ หลุดไปนะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับก็นำมา ให้ได้รับชมทุกวันที่ 1 และ 16 ของ ทุกเดือนสำหรับ แนวทางสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับที่ได้ คิดคำนวณมาให้ได้รับชมในหลายๆสูตรนะครับชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้ถ้าไม่ชื่นชอบก็ แค่มองผ่านนะครับ สำหรับช่องของเรานั้นก็ลงแนวทาง ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปแล้วก็อธิบายตามเนื้อหาตามความเป็นจริง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับ ต่อไปก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ก็รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ ใช้เสียงก็ยังไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะว่ามีอาการ ปวดท้องอยู่นะครับก็ทำให้พูดไม่ เต็มเสียงเท่าไหร่นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็ยังคงลงให้ได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในงวดล่าสุดก็ออก50635631ก็เลข6เลข5ก็มา ทุกงวดนะครับเลข6เลข5ขยันมานะครับเลขขยัน ใครที่ติดเลข5เลข6ไว้นี่ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลทุกงวดนะครับ เป็นเลขวิ่งรูดได้นะครับ เลข5และเลข6ในช่วงนี้ก็ขยันมานะครับ ไม่ใช่พูดปั๊บหายวับเลยก็ไม่แน่นะครับ <laughs> บอกขยันมาบอกพอพูดครั้งเดียวหายไปเลยนี้ก็ อาจจะเป็นนกรู้นะครับ <laughs> ตรงนี้ก็เป็น7บวก5บวก3เท่ากับ15นะครับ ลงท้าย5ก็เลข5 5บวก9เท่ากับ4ลงท้าย4เลข4 4บวก9เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก7เท่ากับ10ลงท้าย0นะครับ10ก็เลข0 0บวก9ก็เป็น9 9บวก9เท่ากับ18 18ลงท้าย8ก็เลข8นะครับ แต้มรวม2ตัวล่างทำได้แต้ม5แต้ม4แต้ม3แต้ม0แต้ม9แต้ม8เมื่อถัดมาออก6 6 9 6 8 7 3 6นะครับ3บวก6ก็คือ9ก็คือ9แต้มนะครับก็เข้าไปที่เลข9ตำแหน่งที่5ต่อไปก็นำ6 6 9 6 8 7 3 6นำมาตั้ง ก็เป็น9บวก6บวก3ผลรวมเท่ากับ18นะครับลงท้าย8เลข8 8บวก9เท่ากับ17ลงท้าย7ตัวเลข7 7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6ก็เลข6 6บวก7เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1นะครับ11ก็เลข1เมื่อถัดมาออก2 6 2 2 7 8 5นะครับ8บวก5เท่ากับ13ก็คือ3แต้ม ก็เข้าไปในตำแหน่งที่4นะครับเลข3เข้าไปที่3แต้มนะครับ ก็มีอาการง่วงเหงาหาวนอนนะครับ ก็เป็น6บวก2บวก8เท่ากับ16นะครับลงท้าย6เลข6 6บวก9เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ4ลงท้าย4เลข4 4บวก7เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1 1บวก9เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก9ก็เป็น9นะครับ เมื่อถัดมาออก2 1 3 3 8 8 0 6ก็เข้าไปที่ตำแหน่ง เลข6นะครับ0บวก6เท่ากับ6แต้มนะครับ ง่วงนอนนะครับช่วงนี้ ก็ตรงนี้ก็เป็น3บวก3เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6นะครับ จากนั้นก็6ไปบวก9ก็เป็น15ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4 4บวก7เท่ากับ11ลงท้าย1เอาเลข1 1บวก9เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0 0บวก9ก็เป็น9แต้มรวม2ตัวล่างทำได้แต้ม6 5 4 1 0 9งวดถัดมาออก2 5 1 3 0 9 8 7นะครับ8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5ก็คือ5แต้มก็เข้าไปตำแหน่งที่2นะครับเลข5ขอนอนสักตื่นค่อยมาบรรยาย ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น1บวก3บวก8เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2ก็ออก2 0ก็เข้าไปที่แต้ม2นะครับ เข้าไปในตำแหน่งแรกเลยนะครับเลข2ต่อไปก็นำ5 9 3 5 2 2 0นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลัก พันบวกหลักร้อยบวกหลัก10ล่างก็เป็น9บวก3บวก2ผลรวมเท่ากับ14นะครับ14ลงท้าย4ก็เลข4เป็นตัวเลขแรกจากนั้น4ไปบวก9เท่ากับ13ลงท้าย3ก็เลข3นะครับ จากนั้น3บวก2 3บวก9ก็เท่ากับ12ลงท้าย2ก็เลข2 2บวก7ก็เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก9เท่ากับ17ลงท้าย7เท่าเลข7นะครับก็ ในงวดนี้ก็จะมาครบ3ตัวบนแทนนะครับ3 9 2ส่วนแต้ม2ตัวล่างไม่มานะครับเลข6ก็หลุดไปนะครับในงวดนี้ ไปเข้า3ตัวบนเฉยนะครับ ต่อไปก็นำ5 0 7 3 9 2 0 6นำมาตั้ง ก็จะเป็น7บวก3บวก0เท่ากับ10นะครับ10ลงท้าย0เลข0 ก็ออก 91 นะครับ ข้างล่างก็7บวก3บวก0เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0เป็นตัวเลขแรกก็จะเข้าแต้ม0เลยนะครับ ตำแหน่งแรกเลย ก็เป็นสูตรแนวทางตัวเลขนะครับที่นำมา ให้ได้รับชมนะครับ9บวก2บวก9เท่ากับ20ลงท้าย0เลข0 0บวก9เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก9ก็เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4 4บวก9เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3นะครับก็จะเข้าไปที่แต้ม8นะครับเพราะว่าข้างล่างออก2 6 2บวก6เท่ากับ8ก็คือ8แต้มนั่นเองนะครับก็เข้าไปตำแหน่งที่3นะครับเลข8ตรงนี้ก็50นะครับก็เข้าไปแต้ม5นะครับ ก็5บวก3บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก9ก็เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก9เท่ากับ14ลงท้าย4เลข4นะครับ4บวก9เท่ากับ3ลงท้าย3เลข3ออก8 5 2 5 0 2ตัวล่างบวกรวมก็เป็น5แต้มก็เข้าไปที่แต้ม5นะครับ ต่อไปก็นำ8 1 1 8 5 2 5 0นำมาตั้งเหมือนเดิม ก็เป็น1บวก8บวก5ผลรวมเท่ากับ14นะครับ14ลงท้าย4เลข4จากนั้น4ไปบวก9เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก7ก็เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก9เท่ากับ17ก็เลข7นะครับงวดถัดมาออก8 5 6 3นะครับ6บวก3ก็เท่ากับ9ก็คือ9แต้มนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปในตำแหน่งที่4นะครับเลข9 ตรงนี้1บวก8บวก5เท่ากับ4นะครับ4บวก9เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก9ก็เป็น12ก็เลข2 2บวก7ก็เป็น9 9บวก9เท่ากับ18ลงท้าย8เลข8 8บวก9เท่ากับ17ลงท้าย7เลข7แต้มรวม2ตัวล่างทำได้แต้ม4แต้ม3แต้ม2แต้ม9แต้ม8แต้ม7งวดถัดมาออก8 6 5 6 3 6บวก3เท่ากับ9ก็คือ9แต้ม ก็เข้าตำแหน่งที่4นะครับตาม สูตรนะครับก็บรรยายอีกครั้ง ต่อไปก็นำ9 9 4 8 6 5 6 3นำมาตั้งเพื่อหา แต้มรวม2ตัวล่างในงวดถัดไปนะครับก็ใช้ตำแหน่งเดิม หลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลัก10ล่างนะครับก็เป็น4บวก8บวก6ผลรวมเท่ากับ18นะครับ18บวก9เท่ากับ17ลงท้าย7เลข7 7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6เลข6 6บวก7เท่ากับ13ลงท้าย3เลข3 3บวก9เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1ก็เลข1นะครับ งวดถัดมาออก3 5 6 3 1นะครับ3บวก1เท่ากับ4แต้มนะครับ ก็ไม่มีเลข4นะครับในงวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ตรงนี้506 3 5 6 3 1นะครับก็เป็น6บวก3บวก3เท่ากับ12ลงท้าย2เลข2 2บวก9เท่ากับ11ลงท้าย1เลข1 1บวก9เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0 0บวก7เป็น7 7บวก9เท่ากับ16ลงท้าย6เลข6 6บวก9เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5แต้มรวม2ตัวล่างทำได้แต้ม2แต้ม1แต้ม0แต้ม7แต้ม6แต้ม5วันที่ 16/9/68 ก็รอผลออกนะครับว่าแต้มรวม2ตัวล่างจะมาตามนี้ หรือไม่นะครับสำหรับแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่นำมาแบ่งปันให้ได้รับชมนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณ ตัวเลขนะครับ รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทาง ตามหลักสถิติเท่านั้นซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง